อัตตะโคมีนะอัตตเล่าเลยสุด last ซะโขแลเขาอายุ17ค่ะพี่แอนใช่อายุ17พัฒนาได้เยอะใช่ดีแทบมากับปี่มีจูใจปี่มีอันยยเอามีมาอะไรยม่านมาม่าแล้วมนอเล่นทาเลยว่าเนาะย่ม่าเล่เอ๊ะนัเมอตูกาลูคนคีซาเลยค่ะคีซาคิซาคิซาคิซาชื่อชื่อเล่นชื่อคีซาค่ะคิซาคีซา อะไรเก่งมากตอยันตอด้อยันต่อดอยันตอดคีซาคิซามาม่าอัญญายีอาเปหมาเนาะอัตเตสคนแล้วในเด้อบาเพเดสรตเตเตเด้ลูในเน่ยิมานเเลโจูใจติเทมการเอามีหมายเนาะ อจะมีะจีหลาจาีนิมาเวลวเลยยังจบอจาเดนอิมาเลก็ควรชเปรีได้ใช่ไหมสวนอ้ยังป่าว่าชีบีอยังกูกงอยู่อะไรนิม่าเยส่มอนาช่นต่อเลยค่ะพี่แนคะพี่แนบอกความรู้สึกน่ารักน่ารักมาน้องสมมงไหมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนที่ดูเทควันโดน้องอ่ะว่าคนนี้แบบเดล้นมากพี่แอนจำได้ชอบตอนสับมากเลยอ๋อพี่แอนเปียแล้วโหเทควันโดวัเลเทควันโดเขาเทควันโดอ่อวัรลซัซอนิมารโลว่แ้ค่ะคาราเต้เออคาราเต้ไอดีคาราเต้หาวยันตบจาเมันมีเด้ซีโอมันมี้สอาเอดเยะดี่ไปเพียงกันโรได้เชงมายตบจ้าเลแล้วพีย น้องหลตัวข um, uh, uh, hey, I mean, uh, ึ้เปียวได้ใช่ไหมเลชนกูพวชีเปียวยงจีมุไน้เปียววบเนาะไอ้เอ่นกูจะจาวเลยโอเคงีมาเลคุณน่ะอตะโคเมะแต่เปนเล่าอะไสุด a s ซะโคแล้วเขาอายุ17ค่ะพี่เอนอ๋อายุใช่อายุ17พัฒนาได้เยอะใช่ดแทมกเปลี่ยนมีจูใจเปลี่ยนมีอันยเอามีมาอะไรยีมาเลยมามาแล้วมีนเล่น่าเลยว่าน้องีมาเลเอ้ะนัมมอตูกาทกคนกี้ซาค่ะีซา กิซาคีซ่ากิซาชื่อชื่อเล่นชื่อคีซ่าค่ีซาอะไรนะเะเก่งมากต่ออยันตเดอยันตเดอยันตเดคีซ่าอ่คิซ่ามามาอัยาจีอาเปนเหมเนาะอตสคนแล้วลกในเดบาพ่อแตสรต่แตเดลกในเน่ยิมาเลยและจูใจทีท่ากเอามีมาเนาะมีแมีแล้วอตเงียชลาบีอะตจีวาจีวาอะไรเนาะหนูก็อยากเด็กเหมือนกันเพราะว่าแต่แต่ก็อายุสิบสิบ ส่วนหนูก็อายุ27แล้วพี่แอนพี่แอนะอะแต่จีซองวะจีซงพี่ก็เนาะเราเราก็เหมือนกันเนาะตัววาพี่แอนน่าจะมีหน้าสวยเราอายุแอนเรน้าสวะหน้าใยจอจอวะนี่มาเลยแล้วสักคนเสร็แล้วดีแท้มาก้าเอามีมาแล้วน้องเราเซ็งอมมาแล้วอแย่โลกไหนได้ตัวแต่มีตู้ยาละแฉ่งกูอยู่วะ အလိုရောရှိပါဦး။နေစနေရောအမားကြီးနေစနေရောကအများကြီးစူးစမ်းကြပါရတယ်။ဒါခစားရဲ့စူးစမ်းမှုချက်ရောဒီချမားကြီးပတ်မုံမှုချက်ကောပေါ့နော်။မိမေတို့ဖေဖေပတ်မုံမှုချက်ကောစားဒီအာစာရိကစူးစမ်းတာပေါ့နော်။နောက်ပြီးတော့ဒီမမတို့ကလည်းစူးစမ်းကြရတယ်။ဒါမယ့်ခစားဒီ Chrome ရအောင်လို့အများကြီးစူးစမ်းနိုင်ကြရကြလို့ခစားရယူခန့်လို့ခစားရှင်းပါတယ်ရှင်ဟုတ်။ဒါကစတော့နတ်နိ။ချားလို့လည်းပါတယ်ဆိုတော့လေ။မားလေးလည်း stress တိော်ရှိကြလားပေါ့ဝင်တဲ့ ဟုတ် stress ရော pressure ရော depression ရောအများကြီးရှိပါတယ်။ဒီပြိုင်ပွဲဝင်နေတဲ့အချိန်မှာစာစာမက်ပြင်နေရဆိုတော့အဲဒီ final အတွက် final examination အတွက်လည်းအများကြီး pressure ရှိတယ်။ဒီပွဲအတွက်လည်းအများကြီး pressure ရှိပါတယ်ဆီဟုတ်။ဒါလေးက traditional အတွက်ရှင်ရဲ့အကြောင်းလေး အာအ Internaional အဖွဲ့ဆောင်အားကဖုန်းအားထိုင်တော့အမေရှားကော်လံကကွန်ကြိုက်ကနာဘောလိုမှာတော့ပြောင်းနေကြတာပေါ့နော်မြေသူရေးမြန်မာရေးနောက်ဆက်တော့အပြင်တော့ပြောင်းနေကြတာပါအဲတော့မှလည်းခက်စားအများကြီး data experience ရခဲ့ပါတယ်အများကြီးလည်းကိုရီးယားပါတယ်ရှင်ဆောက်အဲ့လိုအစလိုပေးခဲ့တဲ့ခစားစရာသတိဆောက်လည်းအများကြီးသူတင်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ဆရာထိုးကမှကကော်ပြရတယ်နော်မြန်မာဒီမြန်မာလို့တော့ကြားတယ်ဘာဖြစ်ရောရန်နှမြစ်တယ်နောက်တော့စိတ်မောမှအများကြီးမှမတည့်ရတဲ့အချိန်မှာသူတရားကိုထက်လင်းတယ် နော်နပင်ညာနဲ့တော်တဲ့အင်္ဂလိပ်ကားတဲ့ကောင်းတယ်နေငယ်ချာမှတော့ပြိုင်မယ်ဆိုတော့အင်္ဂလိပ်ကားအရေးကြီးတယ်ဆိုတော့ညီမလေးကလုံနိုင်တယ်အကုံလုံးကိုလုံနိုင်တယ်ပေါ့အကုံလုံးကို control နိုင်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီဟာလေးကိုတွေးပြီးသဘောကျတယ် အော်အရင်မှန်တာပါတယ်မမတို့မမတဲတဲတို့ရဲ့ဒီဆိုရှယ်မီဒီယာပေါ်မှာမြင်နေခံမှာအရင်အကြပါတယ်တကယ်ညီမအရေးလို့ပဲပေါ့နော်အခုကခစားလဲဒါမမမိမီတို့မမတဲတဲတို့ရဲ့ညီမလေးတယောက်ဖြစ်လာပြီပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီမျိုးဖြစ်လာအခစားကြရန်နဲ့ခစားစ조사ရဲ့နောက်ပြေပီမီမီရဲ့ပက်မုံမီဘူးချက်တော့နောက်ပြေဒီ stage ပြောင်းလဲတစ်ခုတုံးမှာခစားအကောင့်အောက်ဘန်းနိုင်အောင် เสาวาวาาสปีกินไปสายาเต้อจบเสียอวาลนเสียเลอูเสียเลอูซียเสวาลนเนี่ยพี่เสีชูแอนลีนเนาีอะไรทตุ้จนสิบเพีก็แบกนชูซาแบบโบเบคจาร์เเมคอัพอาร์ติสต์แวกดีไซเนอร์กแคมปิเล็บเมคอัพอาร์ติสต์ก็มิเซเนจิจิวยตาเนลก็อไรตุงจมช่ถ้าใครได้รางวัลเนี้ยคะ่ะจะได้เป็นดา,าราก็เลยทมน้องพี่ว่าน้องควรได้เป็นดาราไหมคะ ควรค่ะน้องเป็นคนที่มีความมั่นใจแล้วก็มีความเป็นธรรมชาตินะคะถ้าเกิดใครที่ดูก็จะเห็นว่าน้องแบบยิ้มแย้มธรรมชาติแล้วก็มีความเป็นตัวเองน้องพนันนี่ยัเลยนิมาเลวมามาซีโอว่าเปียว์แล้วนิมาเลก็ไม่ได้มีเพี้ยรุ่นไหนเลยแล้วแบบเพี้ยนส่วนนิมาเลก็โอมาฮันสองอ่ากุ๊กกุ๊กบลูเพี้ยนแต่ไม่ไม่เพี้ยนตลอดนิมาเลีิบิโอมามาแล้วแม่ละอ่านิมาเลไม่กุ๊กกุ๊ก ยองจีมูและกุนนีในเดอเอลิมิโอบอลเนาะมาม่าแล้วใะเซไดมันญิมาเลยอยไม่ได้มีเพื่นรุ่นไหนมาเลยใช่เพื่อสนิทหลาเลยอ๋อได้ได้ดูซีรีส์เดือนพลางหนูไหมครับหนูเล่นซีรีส์วายแม่โอพี่เห็นเป็นแบบว่าไตเติ้ลแต่อาจจะไม่ได้ดูแบบยาวอ๋อใช่ใช่สติพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยได้รับกดยาใช่จีดวาเลยและไตเติ้ลมาแล้วเฟสบุ๊คติ๊กตอกมาตุ้ยตุ้ยวาเลยเราจะมีโซเชีนะเป็นไงบ้างคะหนูร้องไห้โอุ้ย ตตบิล่าได้และมามาหาจีบูล่ะมามาเปียะปะอะไรเหมือนนี่เปียะอะไรเหมือนถ้าหนูเล่นบทเศร้าเงี้ยค่ะพี่แอนจะสงสารหนูไหมคะมิมี่เป็นคนที่เรียกว่าอะไรอ่ะคือสามารถแสดงอารมณ์ได้แบบน่าอารมณ์อะไรได้มี่พี่คิดว่าบทเศร้าก็จะเศร้าได้ตลกก็ตลกได้ตลกก็ตลกตัวพี่อะไรแต่มิอ่ะวันแน่สวยแล้วตุตุวันแน่วามาเลยโอ้ฮาตาเพียร์เลยตุตุฮาตาตุตุยีวามาเลยอ่ะแต่มิอยู่เลยมิบอก ချီမွားတော့မစ္စဝမ်မီမှာဖြစ်ပေါ်အတွက်ခစားဒီနာပြေကျတူလို့ပဲအာဘော်ဒီပျော်တိဘရိခစားအများကြီးပြင်ဆင်ရတယ်။နောက်ပြီးတော့မစ္စဝါကမေးဖိုက်ကဂျာပရောဂျက်ဖြစ်တဲ့တောင်မျိုးလို့ခစားပရောဂျက်ကိုလည်းအများကြီးပြင်ဆင်ရတယ်။နောက်ပြီးတော့ခစားစပီကင်းပြောတဲ့အကောင်မှာလည်းဒီဖိုရနယ်ပါဝါကြီးရှိအောင်လို့အများကြီးတင် जा ရတယ်။အဲ့လိုတင် जा တဲ့အကောင်မှာခစားဘယ်လိုပြောနိုင်လာအောင်တင် जा ပြည့်ရဆရာအပေါင်းလင်းအထူးတကယ်ချီးကျူးတင်ရှိပါတယ်။ เออน้าบ ah ิวอะไรชิดตู ين, ้ท <te par> <Ừ. S 1> ีนายดูอาลงเลยชิดเราชิดตู้ชิบายเช่นย้ายเราจูซาเคไปเช่นเหอะคือพี่แอนทําไมพี่แอนถึงรู้สึกว่าการซัพพอร์ตนางงามแบบพี่แอนแบบทรงพลังมากอะไรเงี้ยอยากอยากให้พูดการซัพพอร์ตของพี่แอนหน่อยค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าหลายคนน่าจะเห็นว่าพี่ซัพพอร์ตเวทีนงางงานเยอะมากแล้วพี่ก็ซัพพอร์ตเวทีในงานในเนม็กซิโกด้วยคือพี่พพอ่ะขายของแลทำธุรกิจในเนม็กซิโกพี่มีรายได้จากคนเม็กาเยอะพี่ก็เลยคิดว่ารายได้เนี้ยมันก็ควรจะตอบแทนเข้ากับการสนับสนุนประเทศของเจ้าเลยหื<ม>่ไม่ว่าจะช่องทางไหนพรุ่งนี้พี่ก็ไปทำบุญน,นะจะไปบริจาคอกันตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่อยากสัซัพพอร์ตความฝันให้สาวงนาทีเม็กซิโกให้เขาแบบเออได้เติบโตได้พัฒนาก็คิดว่าจ<อ>ะผลิตคนดีๆในเนมาก PN Iola ga do or CO ဘောနောမြန်မာမြန်မာရပြိတ္တာလေကအမယာကြီးကို PN နဲ့ဖြစ်စီလေးကိုဂုံယူပြီးဝယ်နေကြတယ်ဗောနောအာ PN ကဒီမြေမာဘီရဲမင်းမင်းမင်းကလေးလေအမြော်ဗောနာ my dream အမြော် queen ဖြစ်နေတာဟာလေအမြော်ရန် support လုပ်ပြီးရင်သူလည်းပြန်ပြီးကြီးစုတင်လို့ဗောပြန်ပြီးစီကြီးစုတင်လို့ဖြစ်တယ်လေ อ่าแต่มีแล่ญมมาสึกาติชะစင်စားတော့နော်တော့အာမြန်မာနေအခုလုံးက PN Aurora Aurora ရဲ့ brand ကိုအမကြီးကို support ပြဝယ်ဝယ်ပေးနေကြတဲ့အတွေ့ပေါ့เนาะ PN နဲ့ပြန်ပြီးကြီးစုတင်လို့ပေါ့အမှန်ပဲဆိန်ဆိန်ပုံမှန်အဲ့လိုမျိုး support ပေးတယ်ပေါ့ support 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 ပေးတယ်ခတော့ပါ ਈ တမီလေခုန်တိတ်ပြောမပြတောင်းမှန်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုးညီမလေးကိုအာ clone ရပါတယ် PN နဲ့အမကြီး support support ပေးมาပဲချင်းဟုတ်ကဲ့ อ๋ออันนี้เป็นคำถามส่วนตัวเลยค่ะพี่แอนรู้สึกอยากจะเป็นนางงามบ้างไหมอะไเนี่ยเยอะและ้วค่ะพี่อ๋อเนยแต่เมียมีไรเดบอนเนาะพี่แอนอัลล่าแมทพีเชนล่าหรือแบบม่มายาโรบูและอัตตะจีเนบีนะัซตกูเน,นาะนพี่แอนดดน, <laughs> น่ะโสดไหมคะพี่ชิชิลิมาชิวเนาะพี่อ๋อไลค์เดช <laughs> แล้วก็พี่แอนเก่งมากพี่แอนสวยไอเชีนต่อละอ๋อแ ouais บบปวยแบบพี่ๆไทยแลนด์ปวยพี่ๆแคนาดยปวยพี่ๆพี่แอนสวยอเมริกาอัเสนซัพพอร์ตติ้งเราไปแล้เอเชียมาสวยอเมริกาอีซัพพอร์ตติ้งเราไปแล้ดูแลตะเทียร์อี่ชขนาดเนาะพี่แอนเลยเดีหนูบอกว่าหนูพวกหนูอยากรวยแบบพี่แอนได้แต่โตคือแน่นอนค่ะมีมีมิทำงานเก่งอายกให้น้องๆด้วยได้ค่ะดูนียวจูซาบีซีโอพี่ยาวจูซามเนาะจูซาม တော့ပါဘိုင်းဆိုတော့ဒီနေ့ဂျာထဲမှာမျက်နှာပဲရှင်ရှိတော့ဗောနော်ဆိုတော့အိနှလားလည်းနေရတဲ့အချိန်မှာခစားဆရာချူရန်လေရဲဆရာအပေါင်းလေရဲ့ဒါပန်ပုန်မီမွေးကြောင်းလေဒီနေ့လှအတွက်မှာခစားအကောင်းဆုံးကြိုးစားပါမယ်။နောက်ပြီးတော့ဆရာရဲ့လိုအပ်ချက်တွေကိုလည်းပြည့်စုံတဲ့နေရာအကြံပြုပြီးတော့ပြောကြားပြီလို့ရပါတယ်။အဲ့ဒီလိုအပ်ချက်တွေကိုခစားလိုက်လာပြီးတော့ခစားပြင်ဆင်ပါမယ်။နောက်ပြိုင်မဲ့ဒီ final ဟိုဘက်မှာ global stage ပေါ်မှာခစားတော်ရဆီမဲ့နဲ့အက္ခါမှာခစားအကောင်းဆုံးအမှားကြီးမရှိဘဲနဲ့မြန်မာနိုင်ငံကို represent လုပ်နိုင်နေ और वीडियो ကြည့်ချင်တဲ့အွန်လိုင်းအဆာအကောင်းဆုံးကြိုးစားခဲ့ပါမယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါတမီးလည်းတော်တော်လေးဆိုရင်တော့ဟိုအားစုပြီးဘယ်လိုလဲ၃ယောက်လက်ကင်ပြီးအားပေးမယ်ညီမလေးတစ်ခုခုလိုတယ်တစ်ခုခုဘာဥစ္စာနားမလဲဆိုရင်မမကိုဆပ်ပူလာလို့ရတယ်ဖုံးဆက်လာလို့ရပါတယ်เนาะမမမကြောက်ဘူးเนาะတို့လေးပျော်ကြမယ်เนาะညီမလေးငါလားပိုင်းမှာပြန်ပွဲမှာတက်ပြိုင်ရင်မမကကူညီနိုင်တယ်လို့မမအများကြီးဆက်ပေါ်တင်လို့ပြင်မယ်เนาะညီမလေးဟုတ်ကဲ့ပါ จซูมยาเยมาเชขอบคุณค่ะ